สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดเสวนาวันอ้วนโลก ทุกคนต้องลงมือแก้ไขพฤติกรรมการกินที่เสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ กองโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคร่วมกับสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทย ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส.ได้มีการจัดเสวนาเรื่องวันอ้วนโลก ทุกคนต้องลงมือแก้ไข เนื่องจากในวันที่ 4 มีนาคมของทุกปี เป็นวันอ้วนโลก ซึ่งปีนี้ใช้แคมเปญว่า World Obesity Day Everybody Needs to Act ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสานิต วิชาญสวกุล อาจารย์ประจำหน่วยโภชนศาสตร์ ภาควิชาอายุรศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้กล่าวว่า โรคอ้วนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในผู้ใหญ่ อาจจะด้วยสถานการณ์โควิด -19 และหลายปัจจัยรวมกัน เช่นการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้น การออกกำลังกายที่น้อยลง ทำให้เราต้องหันมาช่วยกันลดโรคอ้วนสำหรับการกินอาหารควบคุมน้ำหนัก แนะนำผักผลไม้ที่ไม่หวานจนเกินไป และข้าวแป้งที่มีกากใยเยอะ อีกทั้งอยากรณรงค์ให้มีขายในตลาดมากขึ้น ในราคาที่เหมาะสม จะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงอาหารสุขภาพได้มากขึ้น ทำให้ควบคุมและลดน้ำหนักได้อย่างสำเร็จถึงแม้สถานการณ์โควิด -19 ทำให้ไม่ได้ออกไปไหน แต่เราสามารถออกกำลังกายง่ายๆได้ที่บ้าน หาแรงจูงใจ มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน เริ่มจากชวนคนในครอบครัว มาออกกำลังกายด้วยกัน เพราะไม่ควรมีใครต้องต่อสู้โรคอ้วนเพียงลำพังค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่ามะเร็งตามอายุหมายถึงว่าแต่ละคนมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่มีโรคอ้วนนะคะ ก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเสี่ยงมากกว่าคนปกติที่ไม่อ้วนในอายุที่เท่ากัน 1-2 เท่าในทุกๆอวัยวะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผู้หญิงมะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูกอย่างเงี้ยค่ะ ตามอายุเรามีความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บวกกับความอ้วนก็จะยิ่งเสี่ยงมากขึ้นที่จะเป็นโรค แล้วอาจจะทำให้ไม่สามารถวินิจฉัยได้ เพราะว่าบางทีพออ้วนปุ๊บเราก็คลำก้อนไม่เจอ หรือบางทีน้ำหนักลดจากโรคมะเร็งก็อาจจะดีใจว่าเอ้ยน้ำหนักลด แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ลดจากการที่ตั้งใจลดน้ำหนัก แต่เป็นโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเจออีกทีก็อาจจะทำให้ได้รับการรักษาช้ากว่าคนปกติ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันที่น่าเป็นห่วง จริงๆในแง่แคมเปญที่เกิดการรณรงค์ในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเรื่อง Real Size Body เป็นเรื่องที่ดีในแง่ของสุขภาพจิตนะคะ ว่าเราไม่ได้อยากจะให้ไปมองในเรื่องรูปร่างหรือคนที่อ้วนเนี่ยเป็นคนที่มีความผิดน่าอับอายนะคะ แต่ก็ไม่อยากจะให้ใช้สิ่งนี้มาเป็นข้อโต้แย้งในการที่จะหันมาดูแลสุขภาพหรือลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นอย่างที่เราได้คุยในฟอรัมวันนี้นะคะ ว่าอ้วนเป็นโรค เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ถ้าเราเป็นโรคก็อยากจะให้มองว่าเราต้องลดน้ำหนักเพื่อควบคุมคือป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อน เพื่อให้เรามีสุขภาพดีมีอายุที่ยืนยาว แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีจากการที่เราไม่เป็นโรคต่างๆที่เกิดจากโรคอ้วนนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องลดน้ำหนักจนแบบหุ่นดีแล้วมาแบบว่าดูในแง่ของสุขภาพเป็นหลักก็น่าจะเป็นจุดที่เราต้องช่วยกัน แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็มองให้เป็นประโยชน์ทั้งด้านบวกว่าเราไม่ไปโทษคนอ้วนหรือว่าไม่ทำให้เขารู้สึกอับอาย แต่ในด้านกลับกันคนอ้วนก็ไม่ควรเอาสิ่งนี้มาเป็นข้อโต้แย้งว่าเราไม่จำเป็นต้องลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพที่ดีของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ทางด้านศาสตราจารย์แพทย์หญิงลัดดาเหมาะสุวรรณกรรมการบริหารสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทยได้กล่าวว่าโรคอ้วนในวัยเด็กเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเด็กเล็กอาจจะดูเพิ่มไม่มากแต่เด็กโตเพิ่มสูงขึ้นเยอะมากจะเห็นชัดในช่วงเรียนออนไลน์ทำให้เด็กมีพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งซึ่งการเลือกกินอาหารก็สำคัญแนะนำผู้ปกครองทำอาหารกินเองที่บ้านหลีกเลี่ยงการชิมอาหารลดหวานมันเค็มสร้างวินัยในการกินตั้งแต่เด็กจะทำให้เด็กมีภูมิต้านทานและมีสุขภาพที่ดีโดยอยากฝากผู้ปกครองไว้ว่าควรเลือกของทานเล่นให้ลูกจากขนมขบเคี้ยวเปลี่ยนเป็นผลไม้นมควรเป็นรสจืดงดน้ำหวานน้ำอัดลมช่วงการพักเบรกการเรียนออนไลน์ชวนลูกออกกำลังกายหมั่นเคลื่อนไหวร่างกายให้มีพัฒนาการตามวัยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NDC ค่ะ
ก็เหมือนกับผู้ใหญ่เลยค่ะ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเด็กเล็กอาจจะดูว่าเพิ่มไม่มากนะคะ แต่ในเด็กวัยเรียนเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นเยอะมากเลย ด้วยก็เหมือนกับในผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะ เราจะยิ่งเห็นชัด เพราะว่าเรียนออนไลน์ พอเรียนออนไลน์เนี่ยพ่อแม่ก็จะตุนขนมตุนอะไรไว้ให้เด็กใช่ไหมคะ เพื่อให้เด็กแบบยอมที่จะเรียนออนไลน์ แล้วก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายเนี่ย เพราะเราเจออ้วนเพิ่มมากขึ้น เมื่อปี 63 ปีที่แล้วที่มันเป็นหลังโควิดมาได้ปีหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็สำรวจพบว่า 17% ค่ะ คือตัวเลขอาจจะยังไม่มากเหมือนผู้ใหญ่นะ แต่นี่ถือว่าเยอะแล้ว เพราะเมื่อก่อนแค่ 5% เอง 10-20 ปีที่แล้ว 5% ตอนนี้มันคือ 17 ก็จะ 20% แล้วก็คือ 10 คนมี 2 คน แต่บางโรงเรียนที่อยู่ในกลุ่มที่มีเศรษฐฐานะดีหน่อยเนี่ยนะคะบางที 40 30 40% ได้เลยค่ะ เยอะมาก อาหารกินอาหารที่มีพลังงานสูง แต่คุณค่าสารอาหารต่ำนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญเลยเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มรสหวานเนี่ยเรา เด็กเนี่ยได้รับตั้งแต่เล็กๆก็ทำให้ติดหวานก็จะคอยดื่มแต่พวกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกาย แล้วก็เล่นแต่หน้าจอติดจอเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวสำคัญอันหนึ่งคือติดจอเพราะจะต้องเรียนหนังสือด้วยใช่ไหมคะ แล้วมันก็เลยเพลินมาเรื่อง ติดจอที่จะไม่ขยับเขยื้อนร่างกาย นอนน้อย อันนี้ก็เป็นปัจจัยค่ะที่สำคัญเลยทำให้อ้วนเยอะ นอนน้อยมีฮอร์โมนบางอย่างสารบางอย่างออกมาทำให้อ้วน และยังแถมพอนอนน้อยก็หิวก็ต้องไปเปิดตู้เย็นกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยิ่งอ้วนมากขึ้นค่ะ เหมือนผู้ใหญ่ทุกประการกับทุกอวัยวะในระบบอวัยวะในร่างกายเลยค่ะเบาหวานก็เจอค่ะเบาหวานชนิดที่2นี่เจอเยอะเลยค่ะ เจอเพิ่มขึ้นมากๆเลยเมื่อก่อนเราเจอ เราคุณหมอเด็กเราจะเจอแต่เบาหวานชนิดที่1นะคะ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานชนิดที่2เหมือนผู้ใหญ่ แล้วก็นอนกรนจนหยุดหายใจ มีผลกระทบกลางวันไปเรียนหนังสือก็เรียนไม่รู้เรื่องนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเรื่องกระดูกผิดปกติ เพราะว่ารับน้ำหนักเยอะขาก็จะเดินมีโก่งมีกลางอะไรเงี้ยนะคะ เดินไม่ค่อยจะได้ ไขมันพอกตับมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วมันกระทบกับการเรียนด้วย อันนี้ชัดเจนค่ะ จะว่ายากไหม แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่จะป้องกัน เพราะว่านิสัยทั้งหลายที่ไปจนถึงเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันสร้างสมมาจากในเด็ก ถ้าเราป้องกันเราได้ดูแลตั้งแต่เด็ก สร้างวินัยในการกิน สร้างวินัยในการขยับเขยื้อนร่างกายเนี่ยนะคะ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ไม่ใช่ว่ามีแต่ขนมมีแต่อะไรที่ไม่มีประโยชน์ในบ้านนะคะ เด็กก็จะคุ้นชินนะคะ มี นิสัยการบริโภคที่ดี นิสัยการออกกำลังกายที่ดี เราสร้างได้ถ้าเราใส่ใจนะคะ เราอย่าปล่อยไปตามธรรมชาติ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเราช่วยกันดูแลด้วย ทั้งที่บ้านที่โรงเรียนแล้วก็ชุมชน ช่วยกันดูแล อย่างเงี้ยเด็กก็จะมีเติบโตไปก็จะมีเหมือนภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็สุขภาพก็จะดีด้วย